อายุ สามสิบสอง ปี สามี สี่สิบแปด นะคะคุณหมอ ปัญหาก็คือว่าสามีเนี่ยไม่ยอมมีเซ็กซ์กับดิฉันมา
ค่ะ
สอง ปีแล้วค่ะ โดยให้เหตุผลว่าไม่มีอารมณ์
อืม
จนดิฉันเนี่ยเหงา เลยไปปัดแอปหาคู่ จนได้คุยกับผู้ชายคนนึงค่ะ
อืม
จนนัดเจอกันนะคะ เจอกันครั้งแรก มีกอด มีหอม มีจูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลย ดิฉันไม่อยากนอกใจสามีเลยค่ะ ก็เลยเลิกติดต่อผู้ชายคนนั้นไป ดิฉันจะคุยกับสามีเรื่องนี้ยังไงให้กลับมามีเซ็กซ์เหมือนเดิม
ค่ะ เรื่องนี้มันก็คือต้องคุยกันทั้งสองคนเนาะนะก็คือก็คือเราคุยกันเลยค่ะนะคะจริงๆคือเรื่องเซ็กส์มันก็สำคัญกับชีวิตคู่แหละนะหนูว่าแบบมันสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นก็คุยกันเลยนะคะคุยกันตรงว่าอ่าการที่สามีบอกว่าไม่มีความต้องการนะคะเป็นเพราะอะไรยังไงนะก็คือสามารถคุยได้เลยนะคะหรือว่าเขาไม่มีอารมณ์จริงๆใดๆเนาะซึ่งซึ่งถามว่าอายุห้าสิบปีอะก็คือ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม สี่สิบแปดอา
เอ่อ
ค่ะ สี่สิบแปดปีค่ะ
เออสี่สิบแปดเกือบห้าสิบปีอะสี่สิบแปดปีใช่ไหมคะก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายก็จะมีการลดลงอยู่แล้วนะคะตามวัยเนาะซึ่งบางทีการที่เขาแบบเออไม่ไม่ได้อยากไม่มีความต้องการไม่ได้อยากมีเซ็กซ์พวกเนี้ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรือไม่รักเราเนาะอันนี้อันนี้ต้องตัดไปก่อนนะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความต้องการจริงหรือว่าเออหรือแบบมีปัญหาอื่นๆนะที่อาจจะซ่อนอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ explore ออกมาเราไม่ได้คุยออกมานะก็ไปหาคุณหมอได้นะคะคุยกันก่อนตอนแรกคุยกันก่อนอ่ะจนแบบว่าเออถ้ามันมันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันคุยกันไม่ได้คือเขาอาจจะเขาอาจจะบอกหรือไม่บอกเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็โอเคอาจจะแบบพาไปพบคุณหมอเนาะไปดูซิว่าอ่ะไปอาจจะไปเจาะเลือดเบื้องต้นเจาะเลือดเจาะฮอร์โมนดูซิว่าเออตัวฮอร์โมนอ่ะมันมันต่ำหรือเปล่านะคะฮอร์โมนตัวเทสโทสเตอโรนของผู้ชายมันต่ำหรือเปล่าเนาะถ้าต่ำเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการให้ตัวฮอร์โมนนะคะทดแทนนะคะเนาะซึ่งการให้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยก็จะทำให้ระดับของตัวฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเรามันสูงขึ้นเนาะพอมันสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของ
อืม ๆ อืม ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อา ค่ะ
sexual desire มีความต้องการทางเพศมากขึ้นนะคะประมาณอย่างนั้นนะหรือว่ามันมีสาเหตุอื่นๆเนี่ยเราก็ไปเล่าให้คุณหมอฟังได้นะคะบางทีไปกันเป็นคู่เนี่ยหลายหลายเคสนะหลายคนเลยที่มากันเป็นคู่นะคะก็จะคุยคุณหมอก็จะคุยกับผู้ชายอ่ะกับกับกับหมายถึงว่า
ค่ะ
partner เนาะก็คือเป็น partner คนนึงอ่ะคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะแยกกันคุยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะเพราะบางทีอ่ะ
ค่ะ
คุยกันเองอาจจะบอกกันไม่หมดนะแต่ว่าบางทีคุยกับหมออ่ะ
<laughs> ค่ะ
รู้อะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาก็คือมันก็จะเป็นแบบกล้าที่จะบอกหมอแต่อาจจะไม่กล้าที่จะคุยกับ
ค่ะ
partner ของเราอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีปัญหาคุยกันก่อนถ้าคุยกันไม่ได้อะไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอจะมีตัวช่วยนะมีทั้งการคุยนะคะการให้ยาหรือว่าการปรับพฤติกรรมอะไรต่างๆนะคะที่ทำให้ชีวิตคู่ในเรื่องของเซ็กส์เราดีขึ้นค่ะ
อือ ๆ
รักคืออะไร